สวัสดีค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกับเหรียญดิจิตอลนะคะ หรือ Cryptocurrency นะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
Cryptocurrency คืออะไร Cryptocurrency คือสกุลเงินเข้ารหัส โดย Cryptocurrency หรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลนั้น ได้รับการออกแบบมาเพื่อเป็นสื่อกลางของการแลกเปลี่ยน โดยใช้วิทยาการเข้ารหัสในการป้องกันและยืนยันธุรกรรม โดยพื้นฐานแล้ว Cryptocurrency นั้นจะมีการจำกัดการเข้าถึงฐานข้อมูล ซึ่งนั่นก็ทำให้การเปลี่ยนแปลงข้อมูลเป็นไปได้ยาก ถ้าหากยังไม่มีการกรอกเงื่อนไขเฉพาะค่ะ ซึ่งเราสามารถซื้อขาย แลกเปลี่ยน และสะสมคริปโตได้ นอกจากนี้ Cryptocurrency ยังสามารถใช้แทนมูลค่าของบริการที่ถูกสร้างเอาไว้บนเทคโนโลยีบล็อกเชนอีกด้วย โดยบล็อกเชนหรือบางทีก็ถูกเรียกว่าระบบบันทึกรายการธุรกรรมดิจิทัลบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ หรือ Distributed Ledger Technology หรือ DLT นั้นทำให้ธุรกรรมของสินทรัพย์ดิจิทัลสามารถเกิดขึ้นได้อย่างปลอดภัย โปร่งใส และปลอมแปลงได้ยากค่ะ ความนิยมของ Cryptocurrency ในปัจจุบัน ในยุคสมัยนี้ สกุลเงินดิจิทัลและเทคโนโลยีบล็อกเชนกลายเป็นการลงทุนที่น่าจับตามองมากที่สุดอย่างปฏิเสธไม่ได้ ตลาด Cryptocurrency นั้นเจริญเติบโตรวดเร็วแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเงินเสมือนจริงเหล่านี้ยังไม่สามารถทดแทนการจ่ายด้วยเงินที่จับต้องได้ แต่หากลองสังเกตตัวเองดู ก็จะพบว่าเราเริ่มคุ้นชินกับสังคมไร้เงินสดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจากการใช้อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งหรือ e-wallet จากภาคเอกชนต่างๆ ซึ่งเบื้องหลังขององค์กรนั้นเริ่มมีนโยบายในการเตรียมรับระบบการชำระค่าธรรมเนียม หรือบริการในรูปแบบที่ไม่ใช้เงิน พร้อมกับศึกษาการออกเหรียญของตัวเองมากขึ้น อย่างเช่นโรงภาพยนตร์ Major Cineplex ที่เพิ่งประกาศสามารถจ่ายตั๋วหนังเป็นราคาบิตคอยน์ได้แล้ว โดยเริ่มทดลองใช้เพียงสาขาเดียวก่อน แต่ก็นับว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีใช่ไหมล่ะคะ Cryptocurrency ลงทุนยังไง ได้ผลกำไรอย่างไร คริปโตเป็นเทคโนโลยีที่เรามองไม่เห็นแต่ก็รู้ว่ามีอยู่ ดังนั้นค่าเงินของคริปโตจะแปรผันจากความต้องการอย่างแท้จริง บุคคลใดที่สร้างสกุลเงินคริปโตหนึ่งขึ้นมา และสามารถปั้นทำให้สกุลเงินนั้นได้รับความนิยม จนเกิดการนำคริปโตสกุลเงินนั้นไปใช้ได้อย่างเป็นวงกว้าง สกุลเงินนั้นก็จะมีราคาที่พุ่งสูงแรงขึ้น อย่างเช่นบิตคอยน์ที่เคยมีราคาสูงถึง 1 เหรียญต่อ 650,000 บาทเลยทีเดียว แต่ก็ยังต้องระวังในส่วนของความแปรผันของสกุลเงินที่มีมาก มากจนถึงขนาดที่สามารถร่วงลงมาที่ 200,000 กว่าบาทได้ภายใน 1 คืนเช่นกัน ดังนั้นการเก็งกำไรในสกุลเงินคริปโตจะต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวในระดับหนึ่ง หากคุณสามารถจัดหาเงินหนึ่งกองที่เป็นเงินเย็น อาจจะเป็นเงินหลักร้อยหรือหลักพันก่อนสำหรับมือใหม่ เอาที่ตัวเองพอจะมีกำลัง ในกรณีที่หากสูญเงินก้อนนี้ไปก็จะไม่ทำให้เดือดร้อน เอามาลงทุนในวงการนี้ เป็นการซื้อขายระยะสั้น แต่มีโอกาสทำกำไรได้สูงมาก หรือขาดทุนได้มากเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากถือได้ระยะยาว ความเสี่ยงเดียวที่จะต้องพบเจอนั่นก็คือการเลิกใช้สกุลเงินนั้นๆ เพราะว่ายิ่งถือยาวเท่าไหร่ ค่าเงินก็จะมีแต่แพงขึ้น แต่ถ้าหากวันใดสกุลเงินนั้นถูกยกเลิก นั่นหมายว่าคุณจะไม่เหลืออะไรเลยนั่นเองค่ะ
ต่อมานะครับแล้วก็จะมาเรียนรู้ถึงข้อดีข้อเสียก่อนการที่จะนำเหรียญดิจิตอลไปลงทุนนะครับ โดยเหรียญที่ผมจะทำการยกตัวอย่างในต่อไปนี้ก็คือเหรียญบิตคอยน์นั่นเองครับ ส่วนจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลยครับ
เรามาเริ่มข้อดีในการลงทุนบิตคอยน์กันค่ะ ข้อที่ 1 บิตคอยน์เป็นสกุลเงินดิจิตอล 100% เราไม่สามารถจับต้องได้ ข้อที่ 2 บิตคอยน์ไม่ถูกควบคุมและแทรกแซงราคา มูลค่าของบิตคอยน์นะคะ จะไม่มีใครมาควบคุมราคา ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดก็ตามหรือว่ารัฐบาลใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเราเป็นเจ้าของบิตคอยน์อย่างแท้จริงค่ะ ข้อที่ 3 มูลค่าของบิตคอยน์จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ มีผู้คนมากมายเริ่มให้ความสนใจและก็ความต้องการของบิตคอยน์มากขึ้น และแน่นอนค่ะว่าถ้าหากตอนนี้นะคะ เราได้มีการซื้อบิตคอยน์เก็บไว้ ในอนาคตค่ะ ราคาบิตคอยน์ก็จะสูงขึ้น ในขณะที่เรานะคะครอบครองบิตคอยน์เท่าเดิมค่ะ ข้อที่ 4 การรับส่งบิตคอยน์สามารถทำได้อย่างรวดเร็วผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยที่เราไม่ต้องใช้ตัวกลางอย่างเช่นธนาคาร PayPal หรือว่า Visa ค่ะ และยิ่งกว่านั้นนะคะ เราสามารถส่งหรือว่ารับกับใครก็ได้บนโลกใบนี้ด้วยตัวเราเองค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ การดำเนินการธุรกรรมโดยบิตคอยน์นะคะ แทบจะไม่มีการเสียค่าธรรมเนียมหรือว่าเสียน้อยมากๆ ซึ่งขึ้นอยู่กับโบรกเกอร์ที่คุณเลือกด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาพูดถึงข้อเสียในการลงทุนของ Bitcoin กันบ้างค่ะ ข้อที่ 1 ราคา Bitcoin นะคะ มีความผันผวนสูง และมีความเสี่ยงสูงมาก ซึ่งคุณนะคะจะต้องมีการติดตามราคา Bitcoin ในการเทรดให้ดีค่ะ ข้อที่ 2 Bitcoin ยังไม่มีกฎหมายรองรับในหลาย ๆ ประเทศ โดยเฉพาะธนาคารแห่งประเทศไทย เพราะว่ายังไม่มีการประกาศว่า Bitcoin สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายค่ะ ข้อที่ 3 Bitcoin ถือว่ายังไม่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในบางกลุ่มหรือว่าบางประเทศถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะ Bitcoin เริ่มมีการนำมาซื้อขายแลกเปลี่ยน และมีการลงทุนใน Bitcoin มากขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่า Bitcoin ก็ยังไม่เป็นที่นิยมในประเทศไทย และในหลาย ๆ ประเทศค่ะ และข้อที่ 4 การลงทุนซื้อขายและการใช้งานของ Bitcoin อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับมือใหม่เลยนะคะ ที่จะต้องมาทำความเข้าใจ ศึกษาความรู้เบื้องต้น ทั้งระบบแล้วก็การซื้อขายแลกเปลี่ยนของ Bitcoin ค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ก็ยังมีความเสี่ยงในเรื่องของการถูกแฮกเพราะว่าเราทำผ่านระบบดิจิตอลและแน่นอนค่ะว่าก็จะมีกลุ่มแฮกเกอร์นะคะ ที่จะคอยแฮกข้อมูลของเรา ซึ่งจะเป็นเฉพาะกับโบรกเกอร์ที่มีความปลอดภัยต่ำค่ะ
ในส่วนต่อไปเราจะมาดูกันว่าเหรียญดิจิตอลลงทุนกันยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ
ตัวอย่างก็อย่างเช่น Bitkub นะคะ bitkub.com จะเข้าผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้หรือว่าเป็น mobile application ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มกระดานเทรดที่ก่อตั้งโดยคุณท็อปจิรายุสเนาะที่ออกแบบสื่อเยอะมากเกี่ยวกับเงินดิจิทัลในอนาคตอะไรเงี้ยนี่ซึ่งก็เป็นการลงทุนที่มั่นใจได้ว่าปลอดภัยนะคะ ไม่ผิดกฎหมาย เพราะเขาได้รับการการันตีใบอนุญาตจากกลตเรียบร้อยนะคะ ก็แบบถูกต้องเข้าตามตรอกออกตามประตูไม่ได้บอกว่าเฮ้ยนี่คือแบบแพลตฟอร์มเถื่อนหรือเปล่าเป็นของแบบต่างชาติหรือเปล่า เพราะคนก่อตั้งเป็นคนไทยนะคะ ชื่อ Bitkub ก็บอกอยู่ครับ Bitkub Bitkub เห็นไหม <laughs> ก็เป็นของคนไทยเองนะคะ เวลาเข้าไปเนี่ยก็ทั้งเว็บและในแอปก็จะมีการให้เราลงทะเบียน แล้วก็มีการยืนยันตัวตนด้วย ซึ่งเวลายืนยันตัวตนแบบนี้มันเรียกว่า eKYC เนาะหรือว่า Know Your Customer ก็คือจะมีการที่เราสามารถระบุตัวตนได้ต้องถ่ายรูปกับหน้าบัตรประชาชน เป็นหน้าเราเห็นบัตรประชาชนชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลตก็จะแบบเนี่ยรู้ว่าใครเป็นใคร ซึ่งพอสมัครเสร็จโดยใช้อีเมลนะคะ ตอบคำถามต่างๆ เกี่ยวกับรายได้ความอะไรต่างๆ แบบมากมายตามขั้นตอนไปเลย สิ่งที่เราต้องทำก็คือเติมเงินบาทเข้าไปในระบบของเขา ซึ่งก็จะเป็นการผ่าน mobile banking หรือว่าผูกบัญชีธนาคารไปนะคะ ก็จะแบบสามารถใส่เงินเข้าไปในนั้นได้ ซึ่งเขาบอกว่าเริ่มต้น 10 บาทเนี่ยก็คือสามารถเทรดได้ แต่ก็จริงๆ แนะนำนะคะว่า 10 บาทมันอาจจะยังไม่ค่อยเห็นอะไร อาจจะเป็นจำนวนเงินสัก 200 ถึง 500 บาทเงี้ยให้เราลองแบบรู้ไปศึกษาว่าเอ๊ะวิธีการเทรดจริง ๆ มันต้องประมาณไหนใด ๆนะคะฝากเงินเข้าไปสมมติ 500 ใช่ไหมเราก็ลองไปดูว่าโอเคเราลองซื้อเหรียญไหนได้บ้างที่เรามีความเชื่อศรัทธาในมันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ลองดูได้นะคะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลเหรียญดิจิตอลเบื้องต้นนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ